เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ให้การต้อนรับพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช ประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา โดยมีนายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายธีรวัฒน์ สนิทชน ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่นสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ชั้น สี่ คณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา เดินทางเข้าศึกษาดูงาน ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เพื่อรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับภาพรวมการพัฒนาจังหวัดอุดรธานี การบริหารงาน การบริหารงบประมาณ และแนวคิดการขับเคลื่อนและการพัฒนานวัตกรรมท้องถิ่นดิจิทัล ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี รวมทั้งปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไข ทั้งนี้ นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ให้เกียรติบรรยายสรุปและสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นดังนี้ หนึ่ง ภาพรวมการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สอง การบริหารงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สาม แนวคิดการขับเคลื่อนและการพัฒนานวัตกรรมท้องถิ่นดิจิทัล